แวะชมเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดอุบลราชธานี
เดี๋ยวพาไปชมสันเขื่อนนะครับ
แล้วก็
เขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นเขื่อน
ลงมาหาข้าวโพด
เป็นเขื่อนกักเก็บน้ำจืด ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ ในภาคอีสาน ผมไม่แน่ใจว่าใหญ่สุดๆเนี่ยนะ เขื่อนลำปาวหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาถ่ายกับป้ายเขื่อนอุบลรัตน์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปสันเขื่อนสักเล็กน้อยนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยนะครับ เป็นเขื่อนที่ใหญ่ เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดนะครับ รองจากเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากนะครับ แล้วก็มาเขื่อนอุบลรัตน์ ความยาวของสันเขื่อนเนี่ยประมาณ 800 กว่าเมตร เกือบกิโลนึงครับ นี่ฮะ ตัวสันเขื่อนนี้ ตัวสันเขื่อนนี้จะกว้างประมาณ 6 เมตร น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็อากาศไม่ร้อน ลมเย็นๆ ปิดกั้นแม่น้ำพองนะครับ แม่น้ำพองนี้เป็นสาขาย่อยของแม่น้ำชีนะครับ ก็อยู่ในเขตขอนแก่นแล้วก็หนองบัวลำภูนะครับ สองจังหวัดติดกัน เป็นเขื่อนที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ จากพลังน้ำ แล้วก็ความจุก็ประมาณ 2,000 ล้านกว่าลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางลงไปข้างล่างเป็นสวนสาธารณะนะครับ ต้นไม้ร่มรื่น โอ้ ฝั่งภูเขาฝั่งโน้นฝนกำลังตกเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ปล่อยน้ำนะครับ ประตูน้ำ ข้างล่างน่าจะผลิตไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีอีกประตูหนึ่งก็โน่นอยู่โน่นนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไหลลงไปนี้ ไหลลงไปสู่แม่น้ำชี แม่น้ำชีก็จะไหลต่อไปสารคาม ร้อยเอ็ดนะครับ นู่นละไปบรรจบกันที่จังหวัดอุบลนะครับ แม่น้ำโขงนั่นแหละครับ น้ำใสเลยครับ นี่แหละเขาเรียกว่าประตูน้ำ <laughs> เปิดน้ำมันก็ไปปั่นผลิตกระแสไฟ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ปั้นจั่นขนาดใหญ่เลย ไม่แน่ใจว่าเขาไว้ใช้ยกอะไรนะครับ ก็รางทางสองข้าง พามาชมวิวสันเขื่อนครับ ทีนี้ถึงสันเขื่อนแล้วครับ มีเกาะกลางแม่น้ำด้วยตรงโน้นครับ ครับ พาชมบรรยากาศเขื่อนอุบลรัตน์
ปิดเทอมบ่ได้ไป
ถึงเวลากลับครับ เดินทางกลับ
สบาย